สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ประเพณีที่บ้านเราก็จะเอา บ้านเราเรียกว่าฝุ่นหรือว่าขี้วัว
ขี้งัว
มาใส่นานะคะ
ขี้งัว
เราจะทำประเพณีของเรานะคะ เนี่ยมาค่ะ มาดูเราจะเอาฝุ่นใส่นาเอาขี้วัวใส่นานะคะ
มาจะถือให้
อ่ะ
อยากถือให้อยากถือให้
ค่ะ เราฝุ่นใส่นาขี้วัวใส่นานะคะ
ทำแบบเดิม
อ้าว เป็นให้ข้าวงามๆฝั่งนี้
คนละอันกันเหรอเทให้หมดนี่เลยเหรอ
อ๋อ ข้าวงามๆเธอก็ถ่ายฉันด้วยสิเห็นฉันไหมล่ะ ฝุ่นใส่นานะคะเป็นประเพณีที่บ้านค่ะ ขึ้น3 ค่ำเดือน 3
นี่ยายหนูถ่ายตรงนี้ ยายหัวยายเป็นอะไร
ไหน
แดงแดง
เหรอ หัวยายเป็นไร ไป
มาเลย เนี่ยแดง
เออ
รีบหน่อยมั้ง น่าจะรีบ
เรียกวัวเข้ามาบ้าน
คอกคอกคอก
คอกเร็วคำละคอกเร็วเร็วเร็วเร็
มีใครไม่เข้าคอกคนนั้นนอน
ว
นอนนี่ ใช่ไหม มาจะถือให้อยากถือ
อยากถือเราอยากถือเอาพอแล้วจบคลิปเอาใหม่แล้วเราก็เริ่มคลิปใหม่ สวัสดีค่ะก่อนดิ